Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวย ลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่3นะครับ เมื่อวานนี้นะครับงวดวันที่2นะครับเข้าแล้วอีกแล้วนะครับ2นอยนะครับ45เข้าปกติเต็มๆนะครับเลขล่างนะครับ45ส่วน48มาออก VIP นะครับ48ออก VIP เลขล่างนะครับ48เข้า2นอยครับเมื่อวานนะครับวันที่2นะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่3เลยนะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งได้นั่งคำนวณไว้แล้วนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ผมได้นั่งคำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม เรามาดูที่ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี37 73 77 07ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษนะครับคือ เด่น0วิ่ง7อย่าลืมนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเข้าตลอดนะครับผม มาดูที่นอยปกตินะครับ จะมี67 76 14 41ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับของปกตินะครับเด่น6วิ่ง4 นอย VIP จะมี 90 09 52 25 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น 0 วิ่ง 9 ประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่ชอบไม่มีตัวชอบอยู่ในนี้นะครับให้มาดูที่เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ จับเลขเด่นเลขวิ่งผมไปใส่ตัวที่ตัวเองชอบนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ เพราะว่าบางวันก็ออกสับกันนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ45ออกปกติก็ออกเต็มตรงๆนะครับส่วน48มาออก VIP นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ